วันนี้เราจะไปถ่าย รถของเสี่ยเป้านะครับ อยู่ทาง หนองโนนะครับ ตอนนี้เราก็ขี่ RC เดินทางไปเรื่อยๆครับชิวๆวันนี้ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับนี่หนองบัวระเบือทางบ้านหนองโนแต่ว่าน้องชื่ออะไรนะทางไหนนะจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขี่เข้าไปดู
A few moments later.
ชึบมาถึงที่แล้วครับ นี่รถเสี่ยเป้านะครับ บ้านเสี่ยเป้านะครับเนี่ย นี่ เรามาดูตัวเอกของเรื่องไม่ใช่คนนี้นี่คันนี้ครับ มาถ่ายเล่นๆครับ ไม่ได้มารีวิวหรอกมาถ่ายเล่นๆเฉยๆวิกเตอร์นะครับ ตอนนี้ปั้น หมดมากี่บาทนะเป้า
40,000ครับผม
40,000สภาพ 40,000ดูเดี๋ยว
สภาพ
หน้าปัดใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับใช้ได้แต่ไม่ได้ต่อครับไม่ได้ต่อ
ใช้ได้ โอ้ไม่ได้ต่อใช่ไม่ได้ต่อ
เก็บ
นี่ อันนี้เป็น ดุมใบพัดของมันเลยของแท้
ครับผม
แท้ไหม
แท้ครับของเดิมเดิมติดรถเลย
ของเดิมโหเดิมติดรถครับนี่
โคมตัวนี้มันเป็นงานโรงงานครับ
โอ้
2,900ครับตัวนี้
อันนี้ผมไม่ได้มารีวิวให้ดูนะอันนี้มาคุยกับน้องเฉยมาคุยมาเล่นกับน้องดูกุญแจซูซูกิแท้ไหมเนี่ย
เป็นเกียร์คาวาครับ
อ๋อ <laughs> แก้มุกให้ด้วยโอเคเยี่ยม <laughs> โอเคคันนี้เนี่ยโอ้ ปั้นเยอะครับเดี๋ยวมีรูปขึ้นให้นะครับขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับนี่ จนถึง อะไรร้อยยังเนี่ย
ยังไม่ร้อยครับยังไม่ร้อยครับ
อ๋อยังไม่ร้อยเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนแต่คนเนี่ยร้อยแล้ว
ใช่คนเต็มร้อย
คนร้อยแล้วโอเค เฮ้ยแต่สวยแต่สวยครับสวยครับ สวยสวย แต่ว่าโดยรวมเนี่ย มันผมว่ามันสวยมีแปลกๆนะมันมี พอดีเลยทุกคนเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ให้ดู ดูดิ อุ้ย นี่ครับเงาเพราะอะไรเนี่ย
Super Wax ครับ Super Wax Super Wax เป็นเซรามิกเคลือบสีนะครับ
Super Wax
Super Wax เป็นซิลิโคนเคลือบ Super Wax เป็นซิลิโคนเคลือบยางดำนะครับผม
ยางดำ อันนี้ใช้กับคันนี้เลยไหม
ใช่ครับใช่คันนี้เลยครับ
เอ้ย มีทดลองไหมเนี่ย
มีครับมี
อ๋อมีทดลองถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อทางไหนนะครับเนี่ย ทาง Facebook
ทาง Facebook ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับนี่ทางนี้ปุ๊บ โอเคขวดเท่าไหร่ครับลืมถาม
1 ขวด69ครับ2 ขวด100 บาทเท่านั้นครับผมแถมฟรีฟองน้ำไปด้วยครับ
ส่ง EMS ไหมครับเนี่ย ส่ง EMS ไหมเนี่ย
ส่ง EMS ได้ครับบวก50 บาทครับผม
บวก 50 บาทนะครับโอเค นี่เลยครับนี่สี จะประมาณนี้ สีนี่ทำหมดกี่บาทนะเป้า
สีทำเองครับผม
เฮ้ยพ่นเองเหรอ
ครับผม
เฮ้ย
ต้นเองครับสีกระป๋อง
สีกระป๋องครับน้องๆดูดิ เอ้ยสีกระป๋อง เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
หมดเท่าไหร่ไม่ได้บวกไว้
ไม่ได้บวกใช่ไหม
มันทำเรื่อยๆ
ทำเรื่อยๆดูดิเฮ้ยเงาอยู่นะ เงาอยู่เงาอยู่ ได้เรื่องเลย เอ้ยเอาเป็นเฮียอะไรเตะแม่งเลยเดี๋ยวมึงแม่งก็ตื่นหมด หาขวงเอ้ย เครื่องนี่เป็นเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องใบพัดครับผมตัวแรกครับ
ใบพัดเลยตัวแรกเลยโอ้ คาบูก็เป็นคาบูอะไรครับเนี่ยเคเหลี่ยม
ชาบูเคครับเค
โอเคเฉยๆเหรอไม่เหลี่ยมเหรอ
เคเข้ามาครับ
โอเคเข้ามาอ้าวตบมุกหน่อยตุบตึงโป๊ะ เอ้ยดูด้านนี้ดีกว่าดูด้านนี้เออดูด้านนี้ดีกว่า ของแท้ไหมเนี่ย
ไม่ครับของธรรมดาครับ
อ๋องานเหมือนไต้หวันไง
งานเหมือนครับงานเหมือน
งานเหมือนปากเท่าไหร่ครับเนี่ยเข้ามา
ปาก 34ครับ
ปาก34เบอร์เริ่มเลย ท่อศูนย์นะครับไม่รู้สูตรไหนนะเนี่ย
ช่วงนี้ได้ฟรีมาครับผม
ค่ายไหนเนี่ย
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้นะเฮ้ย
แต่มันเป็นท่อเดิมของมันนะ
เออแต่ว่ามันคุ้นๆเหมือนพวกไอในสนามเขาใส่กันเลยนะไอท่อแบบเนี้ยคุ้นๆมากเลยเหมือนพวก
ใช่ แต่มัน จะไม่ใช่ปลายเอ้ยมันจะไม่ใช่คอตัวนี้
อ๋อ
มันจะเป็นคอแงนๆขึ้นอ่ะ
คอเงี้ยๆอ๋อเออเดี๋ยวไปหารูปให้ดูครับทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคอท่อมันเป็นยังไงเนาะอันนี้มันเป็นคอเดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับคอเดิมแต่มัน คอท่อเดิมแต่ใส่ปลายใหม่
ใส่ปลายใหม่ เฮ้ยได้อยู่อันนี้ดูให้เล่นๆเฉยๆครับไม่ได้อะไรถึงแสนป่ะวะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
<laughs> ถึงไม่ถึง อะไรไม่ถึงแสนนะครับทำไมต้องกองไว้ด้วยเนี่ย
อันนั้นทำสีเพิ่งเสร็จครับผม
อ๋อทำสีเพิ่งเสร็จเนาะ
เหมือนจะเงานะแต่มันก็ไม่เงา
อ๋อมีกากเพชรด้วยครับเนี่ย
ฝุ่นครับฝุ่นอันนี้ฝุ่น
อ๋อฝุ่นอ๋อฝุ่นโอ้ย นี่มาดูโปรเจกต์คันนี้ โปรเจกต์ยังไงนะคันนี้เนี่ย
โปรเจกต์พันปี
พันปี ตั้งงบไปเท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้
อันนี้น่าจะ พอๆกันกับคันนั้นนะครับประมาณ40,000แต่ผมว่า
40,000โอ้โห ไม่มีรูปด้วย ปั้นใหม่หมดเยอะเลยนะ อันนี้น่าจะโครงการตอนลูกโตแล้วเนาะโครงการนี้ดูทรงแล้ว
น่าจะประมาณนั้นครับ
เยอะนะครับนี่รถเสียเป้าจริงครับนี่ คันนี้ก็เคยขี่ไปหาครับ เมื่อนานมาแล้วต้องใช้คำพูดนี้
เลยดูลกครับ
พวกนี้ ลกนี่
ลกครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
บ้านผู้ชายมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนนะ
ว้าว ผมคนเดียวครับผมว่า
คนเดียวแต่ว่ามันเป็นก็ ความสุขส่วนบุคคลนะครับชอบรถแต่ระดับเสียเป้าดิออกกระบะได้แล้ว
ไม่มีตังค์ครับผม
อนาคตไม่นาน
เสียขาดครับเสีย
เสียขาด โอเคคันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขี่เล่นให้ชมนะครับไปหาลานกว้างๆ เพราะว่าเสียงดังไหมคันนี้
ดังดังอยู่นิดนึงครับดังนิดนึง
ดังอยู่เนาะถ้าเกิดอยู่ในชุมชนมันก็ไม่เป็นตลอดว่ะ เอา เดี๋ยวตัดภาพไปอยู่ที่ ลานกว้างๆแล้วกันนะครับ โอเค
A few moments later.
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงแถว อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป้า
โคกราชภัฏครับ
โคราชภัฏมันจะไม่มีคนนะครับไม่มีบ้านคนนะอย่าดราม่ากันนะบอกไว้ก่อนนะ
แถวบ้านครับแถวบ้าน
<laughs> มีแต่ป่านะครับทุกคน ผมไม่ได้ตั๋วผมไม่ได้โกหกเด็ผมให้ดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนประมาณยาวประมาณสัก400 เมตรนะครับไป อ๋อดังเล้ามากเล้ามาก เล้ามาก อยากให้น้องออกรอบหนึ่งโชว์นะครับ โอ้ลั่นป่าลั่นป่า ตอนนี้ออกมาแล้วครับลองดู เทสเสียงนะครับ เสียงเล้าเสียงเล้าเสียงเล้ามากเลย รู้สึกว่าจะเล้าแบบเล้าตำรวจมากเลยป้อมตำรวจอยู่ตรงแค่นี้เองนะใกล้ๆเนี่ยนี่ประมาณแถวๆนี้เนี่ย นิดเดียวเอง นี่นะครับเป็นวิเตอร์ตัวปั้น คันปั้นเลยปั้นใหม่หมดทุกอย่างคนอ้วนขี่นะนี่ น้ำหนัก100 โลนะครับ ยกล้อได้มันก็ได้นะเอา แล้วน้องบอกว่าคาลื่นๆนะครับทุกคน คาลื่นคาลื่นคันนี้ก็ ในทริปนี้ก็ มีฝากอะไรไหมครับนอกจาก เรื่องรถแล้ว เฮ้ยมันดำอ่ะโหดำอยู่แล้วอ่ะถอยหลังมาหน่อยดิ คลิปนี้เราจะมีอะไรฝากไหมครับเนี่ย
ว่าไง
ฝากอะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ <laughs> นี่นะครับวิเตอร์ ตัวปั้นใหม่ของเขา แล้วก็ มีทริปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวไหนอีกไหมเนี่ยรถคันนี้เนี่ย จะปั้นคันไหนอีกไหม
มีก็ ถ้า
มีคันไหน
คาดไว้ว่าน่าจะเป็น TZM แล้วครับแต่อาจจะนานสักหน่อย
อ๋อ TZM เหรอ เนาะ พี่ก็ว่ากันเอาคันนี้ดูก่อนคันนี้ก็โดยรวมนะองค์ประกอบมันก็สวยนะทุกคน สวยครับสวยสวยอยู่ ก็คืออย่าลืมแว็กด้วยนะครับชี้ตรงนี้ให้แว็กแล้วก็ติดต่อตรง Facebook ทางนี้ให้ซ้ำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วผมก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะครับไปหาใครเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่า ช่วงนี้โควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ฝนฟ้าไม่เป็นใจ นี่นะครับจบด้วย วิเตอร์คันนี้ โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ